สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะฮะ และบอกเลยว่าเป็น patch ที่ทุกคนน่าจะรอคอยมาก เพราะมันคือการปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบ นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง orazuwrok zero eight ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับผมมาในเนื้อหาแรกนะครับในการอัปเดตนะครับนั่นคือเทศกาลฉลองครบรอบร้อยวันนะฮะเทศเทศกาลโคมไฟนะฮะในในเทศกาลโคมไฟก็จะมีกิจกรรมต่างๆมามากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมแรกนะครับคือสวนดอกไม้อธิษฐานนะฮะจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ และหมดเวลามาประมาณตีสี่ ยู ที ซี บวกแปดนะฮะเนื้อหานะฮะโดยการทำกิจกรรมประจำวันให้สำเร็จนะแล้วเข้าร่วมเทศกาลโคมไฟนะฮะเพื่อรับเหรียญดอกไม้อธิษฐานแล้วก็ลุ้นรางวัลนะฮะจะเป็นแฟร์ต่างๆ หรือของที่มีมานะฮะอย่างเป็นพวกแฟร์อุปกรณ์อะไรประมาณนี้ครับผมเงื่อนไขในการเข้าร่วมคือผู้เล่นต้องมีเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะและเซิร์ฟเวอร์ต้องเปิดก่อน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะผมเปิดหลังนี้ไม่ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับต่อมานะครับนั่นคือภารกิจเทศกาลโคมไฟนะครับจะเป็นมินิเกมต่างๆที่ให้เราทำนะฮะนี่ฮะมีเวลาวันที่ ยี่สิบสามถึงหก กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับในระหว่างกิจกรรมทุกวันจะได้รับเบาะแสพลเมืองเพื่อแลกเปลี่ยนเบาะแสและกับเพื่อนค้นหาชาวบ้านและสอดส่องทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จนะครับเงื่อนไขเหมือนอันที่แล้วนะครับคือต้องเลเวลยี่สิบขึ้นไปแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดก่อน ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับผม แล้วก็อันที่สามนะคือส่งความโชคดีกิจกรรมจะเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ครับเงื่อนไขคือในช่วงเวลากิจกรรมที่กำหนดผู้เฒ่าหมิงเชียวจะแจกถุงผ้าในเมืองนอนะฮะแต่ละบัญชีสามารถรับถุงผ้าได้สูงสุดแค่ สิบห้า ถุงต่อวันนะครับ และผู้เล่นทุกคนภายในเซิร์ฟจะได้รับถุงผ้าจอเดียวกันเพื่อครบรอบร้อยวันนะครับอ๋อ ประมาณว่าเหมือนตกลงมาให้ให้เราเก็บประมาณประมาณนี้ปะ เป็นไปได้นะครับผมจะมีรางวัลเป็นอัมพันธ์สีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราถึง สามสิบ มกราด้วยนะโอ้โหจะมีรางวัลพิเศษคือตอนช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับผมเงื่อนไขการเข้าร่วมก็คือผู้เล่นที่ต้องมีเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็ต้องเปิดก่อน ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับพอต่อมาเป็นเทศกาลโคมไฟมังกรผลไฟนะฮะรายกิจกรรมคือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับเนื้อหาคือมังกรไฟซุกซนอาศัยอยู่ความมืดออกมาก่อกวนไปทั่วนะทำให้โคมไฟในหมู่บ้านสั่นไหวนะครับผู้เล่นเราต้องจัดทีม ห้า คนไล่ต้อนมังกรกลับไปในเขตปลอดภัยนะฮะเพื่อให้แสงไฟสว่างไสวและอบอุ่นนะครับผมเงื่อนไขคือผู้เล่นต้องมีเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะฮะแล้วก็จะมีของรางวัลให้เรานั้นใน อย่างเช่นเป็นพวกหัวว่าส่วนหัวแล้วก็กรอบแชทนะครับแล้วก็ต่อมานะคือถุงโชคแฟชั่นนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับถึงวันที่ หก เราก็จะใช้คูปองโชคดีหรือบัตรกำนัลอวยพรนะฮะสุ่มจับแฟชั่นนะครับเนี่ยจะมีทั้งสัตว์ขี่แล้วก็ชุดแฟชั่นสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเท่ๆทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับติดมาด้วยเราก็ต้องรอนะว่าตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดจะมีเอฟเฟกต์อะไรมาบ้างนะครับผมมาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยนะนั่นคือการปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ map ใหม่ด้วยแดนต้องห้ามของมังกรปีศาจครับเปิดแล้วนะฮะคือจะอัปเดตเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบให้เป็นนะครับก็พอเลเวลเจ็ดสิบก็จะปลด map ใหม่แล้วก็เทพปีศาจด้วยนะครับแล้วบอกแล้วว่ามี map ใหม่เพื่อให้เราไปสำรวจหาของรางวัลภายใน map ด้วยเด้อก็จะมีดันเลเวลเจ็ดสิบนะดันรอยแยกครับผมชื่อว่าเรืออาซี่นะครับในยุคโบราณโลกมนุษย์ต้องมาเชิญเดินหน้ากับภัยสงครามเพื่อจะหลีกหนีความขัดแย้งอันไม่มีที่สิ้นสุดเผ่ามนุษย์โบราณที่ฉลาดจึงตัดสินใจสร้างสถานที่หลบภัยขั้นสูงนะครับเพื่อปกป้องผู้มากปัญญาอาซิมี่และหมอดูดิวว็อกซ์ดิววอสต็อก อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ก็เป็น เนื้อเรื่องให้เราเสพๆนะถ้าใครชอบในเรื่องนี้ก็มาอ่านหาอ่านกันได้นะครับผมต่อไปนะเป็นเซต อ่าเริ่มต้นที่ชุดเซตเลยเลเวลเจ็ดสิบจะมีทั้งหมดสามเซตนะครับ นั่นคือเซตป้อมปราการลมบด Rock Fury นะฮะอันนี้เป็นชื่อเซตของ Guardian นะฮะหรือ Rock Shield เรานี่เองอ่าแต่ละเซตก็จะมีความแตกต่างกันไปอย่างเช่นเซตแรกก็จะบวกค่าบล็อกนะฮะแล้วก็บล็อก damage นะครับ เซตลมบดก็จะบวกค่าต้านคีแล้วก็บวก damage นะครับ ส่วนเซตใหม่ที่เพิ่งมาเลยก็คือ Rock Fury นะฮะก็จะบวกค่าบล็อกแล้วก็ค่ากระแสนะครับพอแปดชิ้นนี่ก็จะจะจะบวก skill แตกต่างกันไปนะเราก็ลองมาดูว่าเราใช้ skill ไหนนะครับนี่ทรายบินหลบหนีทะเลทรายลมพันลี้หรือขี่วายุไต่ภูผาอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากใช้เซตไหนนะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บอกเลยว่าขนาดสองเซตยังหายากเลยนี่เพิ่มมาสามเซตโอ้โหหาตาแตกเลยครับ สู้นะทุกคนก่อนผมจะครบก็เกือบเลเวลเจ็ดสิบเลยนะแต่ว่านะเป็นเซตของไอวิงนะครับหรือเซตของ mage นะฮะนั่นคือเซตหิมะถล่มน้ำค้างผลึกน้ำแข็งนะครับแต่เซตก็จะแตกต่างไปอย่างเช่น บวก cri damage บวก cri damage เหมือนกันแต่ว่าสามเซตจะบวกแม่นยำกับ critical นะฮะลองดูกันได้นะฮะส่วนถัดมาก็จะเป็นบวก critical กับความเร็วสูงนะครับแล้วก็ skill ต่างๆก็ มาเลือกดูกันได้นะฮะนี่ติดน้ำแข็งเพนกวินน้ำค้างแข็งนะฮะโอ้ skill บวกทั้งสองนั้นแล้วก็เขตศูนย์อุณหภูมินะฮะบวกสามเลยนะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเซตของไซล็อกนะฮะหนึ่งนะฮะปีกมายาเหมือนเดิมเลยลมหายใจเหมือนเดิมเลยแล้วก็ ดี เอ็น โอ้ชื่อน่าสนใจจัด ดี เอ็น ก็สามเซตนะครับก็จะบวก critical ต้านคีต้านคีเหมือนกันนะฮะส่วนหกเซต ชุดปีกมายาก็จะบวก damage critical นะฮะ ลมหายใจก็จะบวก damage critical เหมือนกัน ดี อาร์ เอ็น เนี่ยบวกความเร็วสูง อันเนี้ยเป็นเซตที่น่าสนใจสำหรับผมมากเลยนะ ถ้าได้ ดี อาร์ เอ็น มาเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าไอ้ครบแปดเซตเนี่ยมันจะบวก skill อะไรอีก แต่อันเนี้ยมันบวกทะลวงไปอีกสองเลยนะ แต่พวกเนี้ยผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นสาย sup ไง เพราะว่า skill ล้างไหมเอ๊ะล้างไหมไซล็อกเหรอ น่าสนใจเดี๋ยวลองมาศึกษาอีกทีนะฮะ เนี่ยผมก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนแล้วแต่เราเลยนะ ตามสไตล์เราเลยครับผม ต่อมานะก็เป็นของ Shadow นะฮะ แยกเงาหลงทางลอบสังหารนะครับ crit damage แม่นยำต้าน cri เอาครบหกชิ้นก็จะบวก crit damage crit damage เหมือนกัน ส่วนลอบสังหารก็จะบวกพลังโจมตีแล้วก็กระแสนะฮะ แต่พอแปดชิ้นก็จะมีกระแสเงาดาบ จู่โจมเงามืด เงาบินดาวตกนะฮะ เหมือนเซตสามเหมือนเน้นให้วิ่งวิ่งไวเนาะเป็นที่ที่ต้องวิ่งไวอ่ะก็แล้วแต่คนจะใส่นะถ้าไม่ได้ผมว่าแนะนำให้ลองใส่เซตสามก็ได้นะเพราะมันบวก skill ตั้งเยอะเลยนะถึงจะไม่ได้พวกค่า damage ก็จริงนะแต่ว่าผมว่าน่าจะเห็นผลมากๆเลยนะก็ลองดูๆกันฮะว่า skill อันสามเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะฮะของปืนนะฮะผ่าอาการ แปลแปลกๆนะสายฟ้า ลันเดอร์ crit damage damage critical แม่นยำ damage critical แม่นยำแล้วก็กระแสนะฮะพอครบแปดชิ้นก็จะเป็น railgun นะครับ ยิงหลายขั้น ซุ่มยิงปะทุลองดูนะครับ นี่มาถึงแล้วครับผมอสูรอินซีไพมอนโหมดนรกขั้นสองเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมในวันที่ยี่สิบสามนะครับเซิร์ฟเวอร์คือเซิร์ฟเวอร์ของผู้เล่นต้องเปิดมาแล้วนะครับผมหกสิบวันหรือขึ้นไปนะครับสองแล้วผู้เล่นต้องมีเลเวลหกสิบสามและเคลียร์เทพปีศาจเฟอร์เนียสก่อนนะฮะบอกเลยว่าเน้นๆเน้นๆเลยฮะเน้นๆเลยแนะนำ gameplay หากไม่สามารถแก้ไขปริศนาของไพมอนที่ตั้งคำถามให้เราได้นะฮะอย่างถูกต้องเราก็เตรียมตัวโดนลมฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะผมในระหว่างการต่อสู้กับอสูรไพมอนนะฮะการใช้ skill ย้อมสีขาวดำนะฮะอย่างเหมาะสมจะได้รับความสำคัญในการแก้ไขกลไกนะฮะบอกเลยว่าก็เป็นคนที่ใช้พู่กันอย่างช่ำๆเลยนะก็ไม่ช่ำหรอกแต่เราแค่รู้ mechanic ในการกดใช้ว่าเราต้องใช้จังหวะไหนผมว่าจะช่วยทีมได้เยอะเลยนะต่อมานะผม skill ย้อมสีขาวดำนะฮะจะสามารถย้อมเพื่อนร่วมทีมและตัวคุณเองได้คนที่ย้อมจะสร้างภูมิคุ้มกัน skill ของบอสสีเดียวกันกับตนเองได้นะพูดง่ายๆคือ mechanic ของบอสตัวนี้นะครับก็คือการใช้จังหวะการทาสีให้เหมาะสมตามที่บอสตั้ง mechanic มาเราก็แค่ใส่ให้ถูกเราก็จะไม่โดน skill แรงอันนี้ครับผมต่อมานะก็เป็นรางวัลนะครับนี่รางวัลผ่านครั้งแรกก็จะได้ผงเอาไว้รีการ์ดแล้วก็ฉายาแล้วก็อั่งเปานะครับแล้วก็รางวัลรางวัลรายวันก็เหมือนกันเลยแต่แค่มีน้ำมันหอมระเหยขึ้นมาเพิ่มนะฮะแล้วก็ อี พี ออร่าที่เอาไว้อัพฮานาโกะนะฮะแล้วก็ที่ตีบวกนะพลังที่ต่อสู้แนะนำก็คือสองล้านหกนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ด้วยอ่าสองดาวก็สามล้านแปดนะครับสามดาวก็สี่ล้านเก้านะฮะ ครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพัน สองห้า นะฮะนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องโอเซอร์ด้วยนะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม บ๊ายบาย